สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านค้อตำบลเปาะอำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พาทุกท่านมาชมบรรยากาศของทุ่งนาในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ หมู่บ้านนี้มีคลองส่งน้ำนะครับ ซึ่งคลองส่งน้ำก็จะดูดน้ำหรือว่าสูบน้ำ มาจากลำห้วยทับทันนะครับแล้วก็เอามาให้ชาวบ้านทำนาปรังกันนะครับ คุณผู้ชมก็ดูนะครับมี การทำนาปรังแล้วนะครับเขียวขจีทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ สองข้างทางเขียวขจีแล้วก็นี่ คุณผู้ชมดูคลองน้ำนะครับ เดี๋ยวให้ทุกท่านมาดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับคลองน้ำครับ คลองน้ำแห่งนี้จะสูบน้ำมาจากลำห้วยทับทันนะครับแล้วก็ปล่อยน้ำมา เพื่อให้ชาวบ้านได้ทำนาปรังกันนะครับ ซึ่งโอ้โหอุดมสมบูรณ์จริงๆครับอำเภอบึงบูรพ์นะครับสมกับ ชื่ออำเภอนะครับอำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ตอนนี้ข้าวก็เริ่มที่จะเขียวแล้วนะครับ สังเกตสองข้างทางนะครับข้าวเขียวขจีแล้วครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ข้าวเขียวขจีทีเดียวครับ นี่คือบรรยากาศของทุ่งนาเป็นข้าวนาปรัง ข้าวนาปรังของอำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เขามีคลองส่งน้ำนะครับเพื่อที่จะให้ชาวบ้านได้ ทำนาปรังกันนะครับสวยงามมากๆครับคุณผู้ชม บ่งบอกว่าอุดมสมบูรณ์ทีเดียวครับอำเภอนี้ ให้ทุกท่านชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับคลองน้ำนะครับ ผู้ชมดูครับคลองน้ำ แล้วก็ดูนาปรังนะครับ เขียวขจีทีเดียวครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับคลองน้ำนะครับปล่อยน้ำมาแล้วก็นี่ครับ ยังมีการก่อสร้าง คลองน้ำเพิ่มเติมนะครับคุณผู้ชมดูครับนี่สวยงามจริงๆครับแล้วก็น้ำท่านี่ อุดมสมบูรณ์มากๆครับ เหมือนชื่ออำเภอเลยนะครับอำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษครับ เขาก็สูบน้ำจาก ลำห้วยทับทันนะครับมา เพื่อที่จะ มาอะไรครับมา ทำนาปลังนะครับสวัสดีครับนี่ครับ เอาคุณผู้ชมดูครับ มีคลอง ส่งน้ำนะครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากครับคุณผู้ชมครับ ชาวบ้านก็มาหว่านข้าวทำนากันแล้วนะครับ นี่ครับคลองน้ำที่ส่งน้ำมาจาก ลำห้วยทับทันนะครับ นี่เป็นถนน ที่เชื่อมระหว่างบ้านค้อมายังบ้านหนองคูน้อย อำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษครับ คุณผู้ชมดูความ อุดมสมบูรณ์ของชาวบ้านที่นี่นะครับ ชาวบ้านที่อำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษครับ มีคลองส่งน้ำเพื่อให้มาทำนาปรังนะครับแล้วก็ข้าวตอนนี้ก็เขียวขจีแล้วนะครับ อุดมสมบูรณ์จริงๆครับคุณผู้ชมดูครับ ถนนสวยงามมากๆครับแล้วก็มีน้ำ ไหลผ่านลำคลองมานะครับสวยงามมากๆครับ แล้วก็ดูนาปรังนะครับ นี่นะครับเขาก็ปล่อยน้ำจากคลองมาตรงนี้นี่ครับ น้ำก็จะไหลเข้าที่นาของชาวบ้านนะครับแบบนั้นนะครับ โอ้โหอำเภอนี้ อุดมสมบูรณ์จริงๆครับคุณผู้ชม ในจังหวัดศรีสะเกษเห็นอำเภอนี้ครับอุดมสมบูรณ์จริงๆดูครับเขียว ขจีเลยนี่เดือนกุมภาพันธ์นะครับวันนี้ วันที่2กุมภาพันธ์2568นะครับ ตอนนี้ข้าวนาปรังนะครับเริ่มเขียวขจีกันหมดแล้วครับคุณผู้ชม อุ้ยคุณผู้ชมครับสีเขียวขจี สุดลูกหูลูกตาเลยครับนี่มันเป็นฤดูแล้งแท้ๆนะครับแต่คุณผู้ชมดู ความอุดมสมบูรณ์ น้ำท่าของอำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ต้องยอมรับเลยครับว่า เขามีระบบบริหารจัดการน้ำได้ดีมากๆนะครับมีน้ำพอใช้นะครับ คุณผู้ชมครับเขียวขจีทีเดียวครับ ผมจะให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศไปเรื่อยๆจนถึงถนนเส้นหลักนะครับจนถึงถนนใหญ่ ข้างหน้าที่เส้นนี้จะไปทะลุ ออกยังบ้านหนองคูน้อยนะครับ สวยงามมากๆครับคุณผู้ชม นี่คือนาปรังนะครับนาข้าวข้าวนาปรังนะครับ สองข้างทางนี้เขียวขจีเลยครับคุณผู้ชมดูฝั่งนี้เป็นคลองส่งน้ำมานะครับ สูบน้ำจากลำห้วยทับทัน มาให้ชาวบ้านทำนาปรังกันนะครับ ดูครับมีเครื่องสูบน้ำ ใครมีเครื่องสูบน้ำก็สูบใส่ที่นาตัวเองนะครับ แล้วถนนเส้นนี้ ก็จะมา ทะลุออกบริเวณของบ้านหนองคูน้อยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับมาทะลุเส้นหลัก ตรงนี้ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปอำเภอบึงบูรนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็ออกไปแยกหัวช้างนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับผมจะเลี้ยว ซ้ายเพื่อที่จะ มุ่งหน้าไปยังแยกหัวช้างนะครับ ไปทางแยกส้มป่อยน้อยได้นะครับ ทางนี้ เขาทำนาปลังกันเยอะทีเดียวนะครับ นี่น้ำเริ่มมาแล้วเดี๋ยวไถแล้วก็จะหว่านนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ นี่เป็นถนนเส้นหลักที่จะไปยัง แยกหัวช้างบ้านหัวช้างอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่คือบรรยากาศของอำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษครับ น้ำท่า อุดมสมบูรณ์มากๆครับคุณผู้ชมดูฝั่งโน้น เขียวขจีเลยครับ ชาวบ้านก็เริ่มทำนาปลังกันแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็เขียวขจีเช่นกันนะครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของ บ้านค้อนะครับ ถนนบ้านค้อมุ่งหน้ามายังบ้านหนองคูน้อยอำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ